สโลแกนของเราคือ the light of excellence พี่
อืม
นะครับผมแปลว่าเราอะสามารถยอดเยี่ยมขึ้นไปได้ตลอด โลกวันนี้เปลี่ยนเร็วครับ ถามว่าสิ่งที่สำเร็จมาแล้วเนี่ยก็มีหลายอย่าง สิ่งที่คิดและตั้งใจไว้พยายามทำอยู่แต่ยังไม่สำเร็จ แต่จะทำต่อไปก็มีอีกเยอะ ผมไม่เรียกว่าสำเร็จละกัน ผมไม่เรียกยังยังตอบว่าตัวเองว่าวันนี้ Altitude ยังไม่ได้สำเร็จ เพราะว่าสิ่งที่คิดอะที่บอกว่าอยากตัวเองจะเป็นแพลตฟอร์ม
อืมอืม
จะเป็น developer startup เนี่ยมันยังอีกไกล วันนี้เราเป็น developer ที่ถือว่าดีในเรื่องการพัฒนา
อืม
Product นะครับผม แต่โมเดลธุรกิจที่ Altitude อยากจะเป็นนั้น จะสามารถตัวเองเป็นแพลตฟอร์มและ scalable ได้
ปกติเวลาเรานึกถึงสตาร์ทอัพนะครับเราก็จะนึกถึงอะไรครับทีมที่ค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็เป็นคนที่บอกว่าเราใช้เทคโนโลยีเป็นหลักเลยเวลาเราโตเราต้องโตแบบ exponential มี pain point มาเราจะต้องสู้นะครับเราก็จะนึกภาพแบบนั้นเราจะได้ยินนะครับเรื่องของ fintech edtech deep tech นะครับแต่ลองจินตนาการดูธุรกิจ Real Estate เขาก็มีสตาร์ทอัพด้วยวันนี้นะครับเราจะมาคุยนะครับกับ Real Estate หัวใจสตาร์ทอัพนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Altitude Development นะครับคุณชยพลหันรุ่งโรจน์ครับคุณชยพลคุณเอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่วิทย์
เอสถามหน่อยเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินอสังหามเทอะทะนะด้วยด้วยด้วยลักษณะมันเองคุณเอสบอกว่า Altitude เราเป็นสตาร์ทอัพมันอยู่รวมกันได้ไงฮะ
ผมขอนิยามคำสตาร์ทอัพใน
อืม
ในในในมุมมองผม
ในมุมของเอสนะอ่า
นะครับผม สตาร์ทอัพเนี่ยประกอบด้วย หนึ่ง ต้องสามารถแก้ปัญหาที่คนอื่นยังแก้ไม่ได้ หรือเพิ่มประสิทธิภาพบางอย่างได้ก่อนข้อหนึ่ง
โอเค
ข้อ สอง ต้องสามารถเติบโตได้เร็วนะครับผม scale up ได้
อืม
สาม นะครับผมต้องมีทีมงานนะครับผมจะจะเป็น culture จะเป็นเทคโนโลยีต่างๆ ที่สามารถจะรองรับการให้บริการหรือการเติบโตนะรวดเร็วได้
อืมอืม
สี่ ก็คือว่าต้องเปิดรับทุนที่เข้ามาได้ ผมได้โชว์พีระมิด ผมมองว่าอสังหานี่คือพีระมิดอันหนึ่ง ประกอบด้วย people นะครับผมประกอบด้วย
อืม
fund และประกอบด้วย product มี people ที่เก่งทำงานได้นะมี
อืม
fund ถึงได้ product ที่ดี
อืม
นี่ผมมองอสังหาสำหรับ Altitude แล้วจะเป็น convert ครับ จะเป็นพีระมิดที่คว่ำลงมา ก็คือว่าจริงๆแล้ว people เนี่ยนอกจากเราเราเป็น people ของบริษัทแล้วสามารถจ้างทางด้านโมเดลเป็นฟรีแลนซ์มาเสริมหรือซัพพลายเออร์ใช้ซัพพลายเออร์มากขึ้น
โอเค
ถ้าเป็น fund นะครับพี่วิทย์ fund เนี่ยอย่างทุกวันนี้ Altitude เราทำก็คือว่าเรามี เจ วี Partner ที่เป็น Family Company เป็นกองทุนอสังหาจากต่างประเทศ
อืมอืม
แล้วเราก็มีโมเดลที่เราเรียกว่า Turnkey คือรับจ้าง
อืม
operate ให้เขาเหมือน hotel chain ก็คือแต่เรา operate คอนโดมิเนียม operate บ้านนะครับผมสำหรับคนที่มีที่ดินแต่ไม่รู้ทำยังไงนะครับผมแล้วต้องการเปลี่ยนที่ดินมาเป็นทุนนะครับกู้แบงก์แล้วก็ทำโครงการ
อืม
ซึ่งวันนี้ตอนนี้ business tax ของที่ดินเนี่ยเริ่มเก็บเต็มจำนวนแล้วนะครับผมมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถจะขยายส่วนที่เป็น
อ๋อ
fund เนี่ยทั้ง equity เปิดรับ equity แล้วก็ส่วนที่แปลง asset มาเป็น equity ได้ สุดท้ายคือตัวของ อ่า product ข้างบน innovation ในการ product คืออะไรอย่างวันนี้พี่วิทย์นั่งอยู่ที่โครงการเอ่อหนึ่งของเรานะครับ Altitude Unicorn เรามองว่าทุกวันนี้เราดีไซน์โครงการเอ่อมันมีหลักการในการออกแบบโครงการบางคนใช้ cost นำใช้ designer lead นะครับผม
อืมอืม
ของเราใช้ persona ลูกค้า lead lifestyle ลูกค้า lead นะครับผม
เอาเอาเอาลูกค้าเป็นตัวกลางแล้วก็ดีไซน์ออกไป
ถูกต้องครับใช่อย่างคนอยู่คอนโดมิเนียมเนี่ยส่วนใหญ่อายุเฉลี่ย สามสิบ ปี คอนโดมิเนียมยูนิคอร์นเราก็คิดว่าทำยังไงให้อยู่คอนโดเนี่ย lucky love lucky game
อ๋อ
เรามีฟาราเบล่าข้างล่างนะครับเรามีฟิตเนสที่เรียกว่าไม่ต้องไปจ่ายค่า
ครับ
member ฟิตเนสรายเดือนที่อื่น อยู่ที่นี่แล้วผ่อนคอนโดที่นี่แล้ว จบที่นี่มีเทรนเนอร์ข้างนอกมาสอนให้นะครับผมแล้วก็sharing
อ่า
cost ของเทรนเนอร์ที่ถูกลงด้วย
เหมือนกับพูดง่ายไปดู pain point เขาก่อน
ครับ
เฮ้ย pain point เขามีอะไร
ครับ
คือมีคอนโดที่เอ่อมีมีฟิตเนสที่คอนโดแต่ไม่ได้ใช้
ครับ
แก้เลยแล้วกันเป็นแบบนี้
ครับ ใช่ครับอ่าอย่างบางคนคอนโดห้องไม่ใหญ่เราจะจัด birthday วันเกิดหรือยังไม่สนิทกันมากไม่ชวนไปห้องไม่ได้เรามี dining area เนาะที่สามารถจะ
เออเออ อืมอืมอืม
sharing กันแล้วมีครัวเหมือนอยู่คอนโด สามสิบ ล้าน
เออเออเออ
มาใช้งานได้ครับอันนี้ตัวอย่างหนึ่งสมมติคนอยู่บ้าน
ครับ
คนอยู่บ้านก็มีpain point อย่างหนึ่งว่าคนกลุ่มทาวน์โฮมสี่ล้านเรามีแบรนด์ชื่อ Craft ก็มีpain point ว่าเฮ้ยลูกเลิกเรียนมาแล้วไม่มีใครดูแล
อืม
เรามี Kids Club Kids Club เนี่ยเหมือนในห้างครับเหมือนร้านคาเฟ่ Kids Club อยู่ซึ่งสามารถเอาน้องๆมาฝากตรงนี้ปลอดภัย
อืมอืม
มีครูสอนพิเศษอยู่ ครูสอนพิเศษก็ก็จะ sharing cost กับเพื่อนบ้านเราได้ครับ
อันนี้คือคิดคิดให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วเวลาคุยถึงเรื่องสตาร์ทอัพผมว่าสำคัญมากๆเลยโตแบบ
ใช่
linear คือค่อยๆโตไม่ได้ถ้ามันก็เป็น
ครับ
เอส เอ็ม อี แต่ต้องโตแบบ
ใช่
exponential โตแบบทวีคูณ เราโตแบบนั้นได้ยังไงครับ
Altitude เนี่ยอายุประมาณ เจ็ด ขวบครึ่ง
ครับ
ตอนปีแรกเนี่ยเรามีโปรเจกต์มูลค่าอยู่แค่ปีแรกเปิด เจ็ดร้อยแปดร้อย ล้านเท่านั้นพี่วิทย์
อืมอืมอืม
ตอนนี้ ongoing project เรามีประมาณ หมื่นหกพัน ล้าน
โอ้โห
นะครับผมเอ่อ target revenue ปีนี้ประมาณ สามพัน กว่าล้านทั้งกลุ่ม ด้วย networking connection ที่เรามีเนี่ยก็เริ่มจะเต็ม เริ่มจะเต็มเพราะว่าจริงๆอาจจะมีมากกว่านี้ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยการที่sync กันได้เนาะจะไปต่อเนี่ยมันก็ต้องคลิกกันหลายเรื่องและ timing ได้ ที่
อืมอืม
วันนี้เนี่ยเราก็อาจจะมองหานะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคนที่มีที่ในทำเลที่ดี
อืม
แล้วก็มองว่าที่ตัวเองควรจะมี value มากกว่านี้ เราสามารถเข้าไป develop ได้ สุดท้ายก็คือกลุ่มคนที่อยากจะสื่อสารถึง เพราะว่าคนมาทำงานก็คิดว่ามอง Altitude เป็น developer เหมือน developer อื่นๆทั่วไปมาสมัครงาน
เออเออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามองถึงคนที่เป็น influencer ต่างๆคนที่เป็นเอเจนซี่หรือคนที่เป็นบริษัทรับสร้างบ้านเล็กๆ
อืมอืมอืม
หรืออะไรก็ตามเนี่ยเรา open นะครับผม ซึ่งเราเปิด ไลน์ แอดตัวหนึ่งครับด้านนอกด้านหน้าของหน้าจอ ซึ่งไลน์มาคุยกันนะครับที่จะมาดูว่าเฮ้ยเราจะสามารถทำอะไรด้วยกันได้ เขาจะเป็นมากกว่าแค่คนรับจ้างทำแต่จะเป็น
อืมอืมอืม
partner ของเรา sharing benefit กับเรา
อันนี้เรียกว่า unconventional คือไม่เหมือนเดิมคือแต่ก่อนคือมีที่นะฮะเราเป็น developer เราก็ไปซื้อใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่ใครมี wealth wealth คือทั้งที่มีทั้งเงินซิงกัน
ครับ ครับ
คุยกันออกมาแบบนี้ได้เมื่อสักครู่ออกมาเจ็ดปีต้องถามแบบนี้ครับว่าเจ็ดปีที่ผ่านมาการแข่งขันเยอะหนึ่งการแข่งขันเยอะสองเจอโควิดเข้าไปนะครับ
ครับ ครับ
แต่ก็บอกเราสามารถเพิ่มยอดขายได้จากหลักร้อยเป็นหลักหมื่นอธิบายให้ฟังตรงนี้นะครับว่าวิธีคิดแบบสตาร์ทอัพของเราที่เราบอกเราเป็น Real Estate Startup อะเราผ่านช่วงที่ใครๆก็สร้างอสังหามาและอยู่มาวันหนึ่งก็อิ่มตัวเจอโควิดเข้ามาเราใช้วิธีอะไรบ้างครับ
สิ่งแรกเลยครับผม เหมือนเดิมครับ คิดแบบสตาร์ทอัพ Product ต้องแก้ pain point ของผู้คนได้
โอเค
ถ้า Product แก้ pain point ไม่ได้ก็กลายเป็น price war ครับต้อง
ทีนี้ขอถามเรื่องโครงการก่อนเริ่มต้นเลยครับ เพราะว่าทราบว่าคุณเอสเนี่ยเป็น self-made นะ
ครับ
ทำมาหลายอย่างไม่ใช่เริ่มต้นจากคอนโดที่เรามานั่งคุยตรงนี้เริ่มต้นทำอะไรบอกว่าเราต้อง
ครับ ครับ
tap เข้าไปสู่ตลาดที่มันตอบ pain point โครงการอะไรบ้างครับ
ผมทำมาตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ โครงการนะครับผม
อืม
ongoing project เราตอนนี้มีอยู่ สิบเอ็ด โครงการนะครับ
อืม
เรามี เจ็ด segment
อืม
segment ที่เราทำเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ทาวน์โฮมราคา สี่ ล้าน Altitude Craft
อืม
เรามีบ้านระดับละ สิบ ล้าน Forest นะมีอยู่ สี่ถึงห้า โครงการ ทั้งโมเดล Turnkey แล้วก็โมเดล เจ วี แล้วก็โมเดลของเราเองนะครับ For ชื่อแบรนด์ Altitude Forest บ้านทุกหลังมีสระว่ายน้ำ
อืมอืม
Craft เนี่ยบ้านที่คิดอย่างที่บอกครับว่ามีมี kids club อยู่ข้างในที่ดูแลเด็กๆได้ครอบครัวนะครับ
อืมอืม
แล้วก็มีdetail นะครับที่เรามองว่าแตกต่างและการ differentiate จากบ้านบ้านเดี่ยวทั่วไป เพราะเรามองว่าคนที่เคยไปอยู่พูลวิลล่ารีสอร์ทอาจจะชอบนะอย่างพูลวิลล่ารีสอร์ททำไงที่คุณอยู่พูลวิลล่ารีสอร์ทได้ทุกวันก็คือ Forest แบรนด์ที่
อืม อืมอืม
สาม ที่ segment ขึ้นมาเป็นแบรนด์บ้านระดับหรูชื่อ Mastery นะครับ สามสิบห้า ล้านบวกนะครับผมแบรนด์ล่าสุดเนี่ยเรา launch แบรนด์ The Collection เป็นบ้านที่อยู่บนที่ที่หาไม่ได้อีกแล้ว อย่างเช่นติดแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่าฮะ
กลางกลางกรุงเทพอย่างเงี้ยครับผมก็ระดับราคาร้อยล้านขึ้นไป เมื่อกี้แค่บ้านนะครับ
โอเคโอเค
มีคอนโดมิเนียมคอนโดมิเนียมเนี่ยมีสอง segment ก็คือที่เรานั่งอยู่ Altitude Unicorn
อืมอืม
ก็เป็น Premium Affordable นะครับสามล้านบวกลบ
อืมอืม
แล้วก็มี Luxury Class นะครับผม Altitude ซึ่ง Luxury Class ก็จะชื่ออาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าแบรนด์ Luxury บางทีเราจะไม่ repeat แบรนด์นะครับ ก็มี One Altitude แล้วก็ Altitude Symphony
เพราะว่าเราคงจะไม่ได้หยุดแค่นี้ Altitude คงไปอีกไกลเนาะนะครับ
ครับ
มีอะไรที่คิดว่าสำเร็จไปแล้วและคิดว่ายังไม่สำเร็จเราจะเดินหน้าต่อแบบสตาร์ทอัพของเรา
วันนี้เราเป็น developer ที่ถือว่าดีในเรื่องการพัฒนา
อืม
Product นะครับผม แต่โมเดลธุรกิจที่ Altitude อยากจะเป็นนั้นจะสามารถตัวเองเป็นแพลตฟอร์มและ scalable ได้
ขออนุญาตถามคุณเอสชอบคำนี้เราจะเป็นแพลตฟอร์มแปลว่าอะไรครับ
แพลตฟอร์มหมายความว่าเรามี core ระบบควบคุม ไอ ทีมีคนที่เป็น
อ่าอ่าอ่า
core มีแบรนด์ที่เป็น
อ่าฮะ
core มีโน้ตฮาวที่เป็น
อืมอืม
core แล้วทุกคนสามารถจะอยู่ใน ecosystem นี้ได้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของที่ดินมาทำ funding จากต่างประเทศ
อ๋อโอเคโอเค
วันนี้ funding เรามีปัญหา funding ต่างประเทศจะมาเนี่ยเราไม่สามารถมี equity จะไป match กับทุกคนได้ครับมันเยอะนะครับ
อืมอืมอืม
เราก็จะเป็น core ตรงนี้กลายเป็นแพลตฟอร์ม แล้วคนที่มีที่ดินสามารถแปลงที่ดินเป็นทุนไป
เข้าใจแล้ว
match กับกองทุนต่างประเทศที่ถือได้แค่
อ๋อ
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ match กันได้
เข้าใจแล้ว เราเป็นตัวระบบนิเวศ
ถูกต้อง
ที่ทุกคนที่อยากจะมา sync กับเราต่างคนต่างได้
ใช่
win-win กันหมดก้าวต่อไปที่คุณเอสอยากทำไปกับ
ใช่
Altitude คืออะไรครับ
ตอนนี้ขั้นต่อไปคือผมต้องการ prove สิ่งที่เกิดขึ้นเนี้ยให้ในการ expanding เนี้ยให้ strong มากขึ้น
โอเค อืม
มากขึ้น คือการที่ที่มันสำเร็จเนี่ยคนต้องรับรู้ว่าเฮ้ยมีโครงการมากระดับหนึ่งเพราะอสังหาเป็น
อืม
local business คือเราเปิดไม่กี่โครงการคนไม่รู้ต้องขยายต่อไปนะครับผม
อืมอืม
สิ่งที่สามที่เราจะเริ่มทำในตอนนี้คือเรื่องของฐานของ people ตอนนี้ base ส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็น
อืมอืม
staff ของบริษัทกับ supplier เป็นหลัก
โอ้
เราพยายามจะ outsourcing ซึ่งก็เริ่มแล้วในปีนี้
มาส่วนกันบ้างบอกว่าประสบความสำเร็จที่ทำมาประมาณสักเจ็ดปีเนาะความสำเร็จค่อนข้างเยอะยังมีก้าวต่อไปด้วยมั่นใจครับว่าระหว่างทางเจ็ดปีถ้าไปดูไทม์ไลน์นะฮะเป็นช่วงที่คนนี้สร้างอสังหาโครงการเยอะมากๆและเจอโควิดไปสามปีกว่านะครับเรื่องของความอิ่มตัวเรื่องของการที่สภาพคล่องเยอะแยะมากมาย ช่วงนั้น เจออะไรมาบ้างครับ
จริงๆ ก่อนโควิดเนี่ยก็มีปัญหาเรื่อง over supply ของอสังหาแล้ว แล้วก็แถมโควิดพ่วงไป สาม ปี ผมว่า ทุกคน อยู่ในเกมเดียวกัน ทุกคนกระทบหมดทุก developer นะครับผม แต่มันก็ทำให้เราเก่งขึ้นนะ มันเหมือนเราอยู่ในลีกที่แข็ง
อืม
แล้วมีบททดสอบจากภายนอกเข้ามา challenge
นี่มองแง่ดีนะมันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ
ผมคิดว่า ผมคิดว่า มันมันผมว่าเป็นโอกาสนะครับการพัฒนาได้ความร่วมมือในการพัฒนาด้าน
อ้าว
ไอ ที องค์กรมันไปได้อย่างรวดเร็วนะครับผม
ครับ
แล้วแนวคิดของเราเนี่ยมันถูกขับเคลื่อน ให้ต้องไปทางนี้ โดยการบทพิสูจน์ของวิกฤตที่ผ่านมา เอ่อถามว่าเราลำบากไหม ผมว่า แต่ละคนก็ลำบากไม่เท่ากันแต่เราก็ไม่น้อยนะครับ
อ่าอ่า ไม่น้อยอืม
ไม่น้อยที่เราผ่านพ้นมานะครับผมต้องขอบคุณ
อืม
ทีมงานของเราทุกๆคนที่ที่เรา เราฟันฝ่าหลาย ๆ เรื่องมานะพี่ถ้าว่าเล่าเนี่ยต้องต้องอีกต้องต้องต้องอีกช็อตเดียวเลยครับ
ต้องอีก episode หนึ่งนะ
แล้วก็ซัพพลายเออร์นะผมซัพพลายเออร์ที่เข้าใจแล้วก็สนับสนุนเราต้องบอกว่าถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ยวันนี้เรามาไม่ถึงจุดนี้
ช่วงโควิดใครๆเจอปัญหานี้จะบอกว่าหนักมาก cash flow
ครับ
รายได้ก็แทบไม่มี
ครับ
นะครับ หนี้เก่าก็มีอยู่
อืม
แก้ไขปัญหาตรงนั้นไงครับ สามสี่ ปีเรื่องสภาพคล่องเนี่ย
คือ เวลาผมดู The Standard นะ Startup จะบอกว่าอุ้ยตอนเนี้ย ทุนเราจะหมดใน สาม เดือน ต้องระดมหายทัน เครียดมากเลยนะครับผม
โอเค
ผมว่าเราเคย อยู่ใน short ที่ไม่ถึงเดือน
โอเค
แต่ว่าด้วยความเป็นธุรกิจอสังหาครับ เรามี asset ครับ นะครับ asset ที่เรามีเนี่ยกับ loan เงินกู้เนี่ยคืออาจจะอยู่แค่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปล asset มันมากกว่า มันทำให้เรา เราที่จะสามารถจะจัดการเรื่องทุนได้ เพราะว่าเรามี asset ที่มากกว่า แต่มันก็มาด้วย cost นะนะพูดตรงๆ ตอนนั้นก็ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวนั้นนะครับนี่คือข้อดีของอสังหา
ขอถามส่วนตัวบ้าง ความเครียดเพียบเลยนะฮะ คุณเอ็ดเหนื่อยไหม
คือผมโชคดีพี่วิทย์ ที่ผมเจอสิ่งที่ผมรัก และผมได้ทำมันทุกๆวัน
ฟังแล้ว sense ได้ถึง
เพราะ
passion นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเครียดมันเป็นการสนุกที่เหมือนกับเราต้องเอาชนะด่านแต่ละด่านไปในเกม
ความเครียดคือความสนุกอืม
ใช่แต่ถามว่าเหนื่อยไหม
อืมอืมอืม
ผมถามว่าอีลอน มัสก์เนี่ยทำงานวันละสิบเจ็ดชั่วโมงนะ
โอเค
ทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับผม บิลเกตเนี่ย Microsoft ใช้เวลา สิบเอ็ด ปีกว่าจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้
โอเค
นะครับวันนี้เจ๊ฝ่ายอายุ เจ็ดสิบสาม ยังเปิดร้านแต่เก้าโมงถึงสามทุ่มและดูแลทุกจานด้วยตัวเองอยู่
อืมอืม
ผมถามว่าทุกคนน่ะที่มีความรักในสิ่งที่เขาทำและความมุ่งมั่นเป็นธรรมดาครับนะถ้าเกิดเราอยากจะ ทำบางสิ่งที่มันมีค่าและมันเปลี่ยนแปลงบางอย่างได้นะครับผม มันก็คงไม่มีโรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอนครับ
ฟังดูแล้วนะครับเป็นมนุษย์ที่ ได้ความสำเร็จเป็นพลังมาตลอดเวลาเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเอ็ดมากเพราะว่าได้ทำให้เราเข้าใจหลายอย่าง
ครับ
อสังหาก็เป็นแพลตฟอร์มได้นะเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินนะครับเราเป็นตัวระบบนิเวศดึงส่วนต่างๆเข้ามาด้วยยังไงก็ตามขอให้ประสบความสำเร็จต่อไปขอบคุณมากครับคุณเอ็ดครับ
ขอบคุณครับพี่
ดังที่เราได้เห็นนะครับเรื่องการทำธุรกิจมันไม่ตายตัวนะครับเราได้ยินเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เป็นอุตสาหกรรมเก่านะครับที่เดินหน้าค่อนข้างเทอะทะใหญ่โตแต่มันขึ้นอยู่กับมุมคิดแล้วครับว่าเราจะคิดอย่างไรเราจะซิงค์ให้คนต่างๆที่อยู่ในระบบนิเวศเดียวกันเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วโตไปด้วยกันได้อย่างไรและนี่ก็คือนะครับ Altitude Development ครับ